สวัสดีครับจีจี้ครับ วันนี้จีจี้จะมา เสนอการฉีดเครื่อง carboxy จีจี้มีเครื่อง carboxy อยู่ที่บ้าน เพราะว่าจีจี้เป็นคนมีปัญหาเรื่องรอยแตกลายผิวบางเซลลูไลท์เยอะอะไรอย่างเงี้ยจี้เลยตัดปัญหาเพราะว่า คือไปฉีดที่คลินิกไปฉีดตามสถานที่ต่างๆเงี้ยมันก็หมดเยอะใช่ปะเลยลงทุนซื้อเครื่องมาทีเดียวเลย แล้วก็ มาฉีดที่บ้านฉีดเองฝึกมาจากคนที่เขาสอนซื้อแล้วเขาก็สอนด้วยเนาะแล้วก็ไปฉีดบ่อยๆ แล้วก็ชิน ทีนี้มาดูเครื่องกัน ตัวนี้ นี่คือตัวเครื่องและนี่เข็ม เข็มเป็นเข็มขนาด 30 นี่ขนาด 30G เล็กที่สุด วันนี้ จีจี้ก็จะ สาธิตการฉีดและจะให้ดูว่าพอฉีดแล้วมันเป็นยังไงมาดูกัน นะ คือจีจี้เซต เครื่องไว้แล้วก็คือฉีดแล้วก็หยุด ก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะนำเสนอดีกว่าอะไรอย่างนี้สตาร์ทแล้วนะ เดี๋ยวจีจี้จะฉีดให้ดูจีจี้มีรอยแตกลายอยู่ตรงหน้าขาตรงนี้เห็นไหมนี่นิดหน่อย นิดนึงเห็นไหม ทีนี้ จีจี้จะฉีดให้ดู แล้วเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม มันจะค่อยๆบวมขึ้นมา เห็นไหม จะเริ่มแดง บวม หัวเข่านี่เจ็บสุดเลยอะ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูหัวเข่ากัน นี่เห็นไหมมันจะบวมตุยเลย นี่เห็นไหม บวม บวมอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง แดงบวมเหมือนโดน มดรุมต่อยสักพันตัว ความเจ็บเหรอ แรกๆมันก็จะรู้สึกอะรู้สึกแบบเหมือน จะอธิบายยังไงดี เหมือนมดกัดไม่ปล่อยอะ มดอะไรนะ มดตะนอยเหรอ มดหัวเขียวๆอ่ะ มาดูตรงนี้ จีจี้มีตรงนี้ด้วย จีจี้มีทั้งขาเลยอ่ะ บางคนอาจจะเห็นว่า เอ้ย จีจี้ขาสวยออก มีเซลลูไลท์ได้ยังไง โห จีจี้มีเยอะมาก เพราะผิวจีจี้บางมาก บางจนแบบ ถ้าอ้วนนิดนึงก็คือแตกหมดเลยอะ เห็นไหม แดง แดงทั้งขาเลย นี่เห็นไหม แรกๆก็จะเจ็บ พอฉีดไปบ่อยๆ จีจี้ฉีดบ่อย จีจี้ก็จะเริ่มไม่เจ็บ ก็จะชิน เป็นเจ้าแม่พันเข็ม เพื่อนชอบแซว เจ้าแม่พันเข็ม ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองว่างั้นเถอะ อยากลองว่า carboxy มันเจ็บแค่ไหน ก็จีจี้ให้ลองได้ อยากลองลองได้ ค่าการ์ดนี่ โห ปีหนึ่งนี่ 1,000 เดียวเองนะ ฉีดได้เป็นปีเลยอะ ถ้าไปเกิดว่าไปแบบเปิดคอร์สตามคลินิกเนี่ย 10 ครั้ง 10,000 จีจี้โดนมาแล้วเป็นแสนเลยอะ จะอ้วกอะ เลยแบบไปหาข้อมูลในคุณพี่ Google คุณพี่ Google ก็แนะนำว่า นี่ให้ดูหัวเข่า เห็นไหม นี่เห็นไหม เห็นชัดไหม นี่จะฉีดให้ดู เจ็บสุด ขอยืดขาหน่อย มันเป็นกล้ามเนื้อ ตรงหัวเข่ามันจะเจ็บมาก แล้วมันจะวิ่งไวมาก เห็นไหม เห็นไหม มันจะบวมเยอะมาก มันวิ่งไวมาก เพราะว่าเส้นมันต่อกัน นี่ นี่ ให้ดู ให้ดู